สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Book Magic Podcast นะคะ Podcast ที่จะเสกหนังสือให้เข้าใจง่ายในไม่กี่นาทีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือ Money Summary สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่มกันค่ะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยคุณวิฑูรย์ สูงกิจบูลย์หรือเซนเซแปะสรุปหลักคิดการเงิน สี่สิบ ข้อมาจาก The Money Coach คุณจักรพงษ์ เมษพันธุ์อีกทีหนึ่ง
ครับผมเป็นหนังสือที่เอ่อเหมือนเป็นทางลัดเลยนะสำหรับคนที่อยากเข้าใจเรื่องเงินแบบเร็วๆ เพราะหลักการสำคัญสำคัญที่เขาสรุปมาเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างอมตะนะใช้ได้เรื่อยๆ ไม่ว่ายุคไหน
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือเขาบอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ช่วงไหนของชีวิตเนี่ย การเงินมันจะเกี่ยวกับ สาม เรื่องหลัก ๆ เสมอ คือสภาพคล่อง การจัดการความเสี่ยง แล้วก็การสะสมความมั่งคั่ง เดี๋ยวเรามาเอ่อลงรายละเอียดกันทีละส่วนนะคะ เสาแรกเลยนะคะ สภาพคล่องอันนี้สำคัญมาก คือต้องมีเงินพอใช้จ่ายไม่ใช่แบบฟุ่มเฟือยเกินไป
ครับ คือมีน้อยก็ก็ใช้น้อยไปก่อน ถ้ามันไม่พอจริงๆ ค่อยหาทางเพิ่มเอา
แต่ที่สำคัญสุดๆเลย คือต้องออม ไม่ว่าจะได้มากได้น้อย ต้องแบ่งออมให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การออมนี่แหละคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ แบบว่าสร้างวินัยทางการเงิน พอสภาพคล่องเราเริ่มโอเคแล้วเนี่ย เสาที่สองที่ต้องคิดต่อเลยก็คือ การจัดการความเสี่ยงครับผม
อ๋อ หมายถึงว่าถึงตอนนี้จะดีอยู่ก็ต้องเตรียมรับมือเรื่องไม่คาดฝันด้วย
ถูกต้องครับ ชีวิตมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะเรื่องอย่างเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่ตกงานงี้
อืม เราอาจจะห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ แต่เตรียมรับมือผลกระทบมันได้
ใช่ครับ มีประกันที่มันเหมาะสม มีเงินสำรองฉุกเฉินไว้บ้าง ก็เหมือนมีกันชนให้ชีวิตนะครับ ไม่ให้เรื่องแย่ๆ มาทำลายสิ่งที่เราสร้างมา
ค่ะ พอมีสภาพคล่องจัดการความเสี่ยงได้แล้ว ก็มาถึงเสาที่ สาม
ครับ การสะสมความมั่งคั่ง อันนี้คือการต่อยอดเงินที่เราออมมาให้มันงอกเงยขึ้น
ซึ่งหนังสือเน้นมากเลยนะคะ เรื่อง learning ก่อน earning คือต้องเรียนรู้ก่อนลงทุนเสมอ
ใช่ครับ ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจจริง แล้วก็ต้องเลือกวิธีที่มันเหมาะกับจริตของเราด้วย
คำว่าจริตนี่ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันคืออะไรเอ่ย
อ๋อ จริตในที่นี้ก็คือเอ่อลักษณะนิสัย ความรู้ที่เรามี แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่เราโอเคกับมันนะครับ บางคนอาจจะชอบแบบค่อยๆไป เสี่ยงน้อยๆหน่อย บางคนศึกษามาเยอะรับความผันผวนได้ ก็อาจจะเลือกอีกแบบ
อ๋อ คือต้องรู้จักตัวเองก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะลงทุนยังไง
ถูกต้องครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ต้องหาที่มันคลิกกับเราจริง
เห็นว่ามีเรื่องราวของคุณเซนเซแปะ ผู้สรุปหนังสือเองด้วยที่น่าสนใจมาก
ๆ ใช่ครับ เป็นตัวอย่างที่แบบทรงพลังมากเลยนะ ท่านเคยเป็นผู้จัดการเงินเดือนเป็นแสนเลยนะ แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตมันขาดขาดเพราะไม่มีเวลาให้ลูกชายเลย
โห จริงเหรอคะ
ครับ จุดเปลี่ยนคือมารู้ตัวว่า เออ เก่งแต่งานอย่างเดียวไม่พอ ต้องเก่งเรื่องเงินด้วย พอได้ความรู้การเงินจาก Money Coach เนี่ย ก็เลยกล้าตัดสินใจวางแผนชีวิตใหม่ จัดการเงินจนมั่นใจแล้วก็ออกมาทำตามฝัน
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าความรู้การเงินนี่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ นะคะ
เปลี่ยนได้จริง ๆ ครับ ถ้าเราเข้าใจและลงมือทำมันนะ
แล้วถ้าคนฟังอยากจะลองเช็คสุขภาพการเงินตัวเองแบบเร็วๆล่ะคะ พอจะมีวิธีไหมคะ
มีครับ ในหนังสือเขาเรียกว่า Money Fitness เป็นตัวชี้วัดง่ายๆ หก ข้อ ให้เราลองดูตัวเองเบื้องต้นได้
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยสภาพคล่องดี คือมีเงินเหลือเก็บออมได้เรื่อยๆ ถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ได้ยิ่งดี
ค่ะ
สอง. ปลอดหนี้จน คือพวกหนี้บริโภคทั้งหลาย หนี้บัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำอะไรเงี้ยไม่มีเลยจะดีมาก
อืม อืม
สาม. พร้อมชนความเสี่ยง ก็คือมีพวกประกันพื้นฐานรองรับไว้แล้ว ประกันสุขภาพอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
สี่. มีเสบียงสำรอง คือมีเงินสำรองพอใช้จ่ายได้ อย่างน้อยสัก หก เดือนแม้ไม่มีรายได้เข้ามาเลย
โห หกเดือนเลย
ครับ เป็นกันชนสำคัญเลย ห้า. สอดคล้องเกณฑ์ภาษี คือเข้าใจเรื่องภาษีวางแผนลดหย่อนเป็น และ หก. บั้นปลายมีทุนเกษียณ คือรู้เป้าหมายเกษียณแล้วก็เริ่มลงมือทำแล้ว
โห ครบเลยนะคะ หก ข้อนี้ แค่เช็คดูก็น่าจะเห็นภาพรวมตัวเองได้เยอะเลย
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย
นอกจาก Money Fitness แล้วเรามีเก้ากฎทองของความมั่งคั่งอีกใช่ไหมคะ มีข้อไหนที่แบบว่าเด็ดๆ หรือคนมาเข้าใจผิดบ่อยๆไหมคะ
กฎพวกนี้มันเชื่อมเชื่อมกันหมดนะครับ แต่ถ้าให้หยิบมาพูด ข้อที่คนอาจจะยังงงๆกันคือ สร้างทรัพย์สินก่อนหนี้สิน คือต้องแยกให้ออกก่อนว่าอะไรมันทำเงินเข้ากระเป๋าเรา อันนั้นทรัพย์สิน อะไรมันดึงเงินออกไปเรื่อยๆ อันนั้นหนี้สิน
อ๋อ อย่างบ้านให้เช่าเป็นทรัพย์สิน แต่รถที่เราขับเองอาจจะเป็นหนี้สิน ถ้ายังผ่อนหรือมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกข้อที่ย้ำบ่อยมากคือ ลงทุนในความรู้ อันนี้สำคัญสุดจริง ๆ ความไม่รู้นี่แหละเสี่ยงสุด
จริงค่ะ
และสุดท้ายที่อยากเน้นคือ คิดแล้วต้องลงมือทำครับ รู้เยอะแค่ไหนถ้าไม่เริ่มทำมันก็ไม่เกิดผลอะไร
ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย สรุปได้ว่าหนังสือ Money Summary เขาพยายามจะบอกว่า ความรู้เรื่องเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เรื่องของคนรวยอย่างเดียวเลย
ถูกต้องครับ มันคือทักษะชีวิตเลยนะ หลักการง่ายๆก็คือ หาให้พอใช้ ใช้ให้น้อยกว่าหา ที่เหลือก็เก็บออมแล้วก็เอาไปต่อยอด ซึ่งมันต้องใช้ทั้งความรู้ ความรับผิดชอบ แล้วก็วินัยด้วยครับผม ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ย มันจะช่วยให้เราจัดการชีวิตได้ดีขึ้นเยอะในทุกสถานการณ์เลย
ค่ะ ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ได้หลักคิดไปเยอะเลยวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้คิดต่อนิดนึงค่ะ พอเราเข้าใจหลักการเงินพวกนี้แล้วเนี่ย เราจะ balance มันกับความสุขด้านอื่น ๆ ในชีวิตที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวได้ยังไงบ้างคะ อันนี้น่าคิดเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งการมีพื้นฐานการเงินที่มั่นคงเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เรามีทางเลือก และมีเวลาไปหาความสุขด้านอื่น ๆ ได้มากขึ้น สำหรับท่านที่สนใจอยากจะอ่านรายละเอียดทั้ง สี่สิบ ข้อแบบเต็มๆ หรือดูแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาหนังสือ Money Summary สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่มมาอ่านกันได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ลองกดดูลิงก์ตรง description ของคลิปนี้ได้เลยนะคะ มีข้อมูลไว้ให้แล้วค่ะ